สวัสดีครับ Metal Rocker ครับ กลับมากับ Ib part ที่สองแล้วนะครับ อยู่กับคนเดิม bank นะครับ เฮ้ย bank
ฮะ
เฮ้ย ไม่ตรงไม่ถ่า
อะไร
ตอบดีโอ้โหอ่ะเปิดรายการแล้ว ยืนนิ่ง
<coughs>
ไปทางไหนต่อวะ
โอ้โหใช่เมื่อกี้นี่ผ่านนี่ภาพมันกระพริบว่ะ
โอ้โห
Heartbeat
เฮ้ย สนุก โอ้โห เล่นแม่งกันอันเนี้ย แค่เนี้ยทั้งคลิปพอแล้ว
Heartbeat อะไร You don't know word ไม่รู้จักคำนี้ Pattern ไม่รู้จักอ้าวไม่รู้จักเอง
ธนู ประตูนี้เข้าได้เปล่าวะ
ล็อก เฮ้ยกุญแจ
ไหนอะกุญแจ กุญแจอยู่ไหนอะ bank อุ้ย อู้ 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 อู้
เอดี้เรส
อู้ มาแล้ว มาแล้ว อู้ มาแล้ว อู้ ไปทางไหนดิวนี่แม่งคานเร็วจัดเลย นี่ อู้ศิลปะสี่ดี สี่ดีเกินไปแล้ว ไม่เอา นี่ห้าดีเลย ยกให้ อู้อู้
จูออนแดง
จูออน จูออน จูออนนะ จูออนครึ่งตัว โอ้ย ใครแม่งวาดภาพนี้กูจะไปเตะมัน มาแล้ว มาแล้ว กูได้กุญแจแล้ว อู้ อู้ มาแล้ว มันคลานมาแล้ว มันเข้าประตูไม่ได้ใช่ไหม มันไม่มีมือ เปิดลูกบิด เออ เหนื่อยใจ
เฮ้ย เทิร์นเพก
กูไปกดอะไรเข้าวะ bank
ไม่รู้ดิ
อ้าว ชิบหาย
มืดเลย อ้าว
อืม
แครี่เคล
Happy Birthday I'm แทงเก
เปิดหนังสืออีก
แทงกายนะครับ
แต่งกาย
เออ ไม่ใช่แทงเกนะครับ
Just slow what that คืออะไร เอ่อ เพอร์ซันนี่
มีด
อ่านไม่ทัน มีด
มีดอย่างทื่ออะ
Let eat กินกัน What it is อะไรเนี่ย วันเกิดของคารี่อ่ะฉากก็ปิดปิดเปิดอยู่นั่นแหละ
เปลี่ยนฉากไง เปลี่ยนฉาก ทำไมแม่หน้าบูดอย่างนี้วะเนี่ย เพลงกับเนื้อเรื่องมันไม่เข้ากันเลยอะ
โอ้
ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่ได้ อ้าย กูไม่อยากดู
Could it be that อืม
อุ้ย
ชึบ
อุ้ยมีดตก
มีดร่วง
มันจะมี ลูกไร้มีแบบแบบแบบ
ไอ้ฝาขี้หาหากุญแจเจอแล้ว หากุญแจเจอแล้วอ้าว
เอ้ยไม่ได้อยากเป็น part ที่สองต้อง
เซฟ โอ้ย
save ไว้นะ save ไว้นี้แหละ
นะ
หิว
อือหือหิวหิว มันมาหิวได้เรื่อยๆใช่ป่าวะ
ได้ครั้งเดียวมั้ง ใช่ปะ อ๋อได้เรื่อยๆแล้วกูไปทางไหนต่อเนี่ยทางนี้ฮะ
เออ เออก็ดีก็ดี
โอ้ใครนอน
ไม่รู้ แกรี่ is small take take small key โลกกุญแจมาแล้ว call out เรียก message shoot shoulder นวดไหล่
จริงดิ
<laughs> เรียกดิ
ขอเอาหรือนวดไหล่ดิ
call out นวดไหล่ เรียกอ๋อบอกมันเจ็บ เอ้ยลองไปห้องดิ
นวด ปล่อยแม่งนอนเนี่ยแหละไม่ต้องสนใจมัน
เขาง่วง
เอาง่วง
ปล่อยนอนไว้
เฮ้ย เอาเร็วมาเร็วมาเร็วมาไม่จับกูเร็วมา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 ทำอะไรกูไม่ได้แล้วโถมกะ
คานต้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่
เฮ้ย เฮ้ย มันมีสีอย่างนี้หลักฐาน
เฮ้ยดอกไม้ Lady in Blue เอ๊ะเมื่อกี้ก็
สีฟ้า
Lady in Red อืมอืมชัดเลย
เข้าไปคุยดีไหม
เขาอาจจะ friendly ก็ได้อืม
อู้ อู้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 ฮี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  no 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 อู้แม่งออกกระจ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 กหนีหนี มาแล้ว อ๋อนี่ดอกไม้ของแกรี่ชัวร์เลยกูเทคมาแล้ว มาแล้วกรีดต่อได้
เฮ้ย
ต่อโอเค
เอาไปใส่น้ำก่อนไปใส่น้ำ เพจพาวเวอร์ เพจบูพาวเวอร์ดิ
อ่า
เพจบูโรสอะ
ทำไมมาถึงไอไออีฟมันรู้ว่าต้องเอาไปใส่แจกันวะ
เอ้ยเอาไอ้ดอกไม้เพจบูโรสดิ
ฮะ What did สกายใคร
เพน
ใครทักสกาย
ก่อนอี
โอ้โหลุกเร็วมาก มันเป็นผีใช่ไหมไม่ใช่หรอกเป็นพลังงานกูเป็นพลังงานกูไม่ใช่ผีนะฮะ
<coughs>
อ่านี่กูแล้วเมื่อไหร่กูจะได้เป็นแกรี่เนี่ยกูไม่อยากเล่นเป็นอึบอิฟไม่ใช่อึบ แกรี่หน้าไม่อย่างเละดูในรูปดิ ตัวเขียวๆเหมือนใจเฉยอะ โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้าแกรี่เข้ามาในตัวกูได้ไงอ่ะ
อ้าว แก แกที่เดินอัดอิฟ
เอ้าแล้วมันเข้ามาในตัวกูได้ไง กูไม่รู้เนื้อเรื่องเลยเนี่ย ว่ามันเข้ามาในตัวกูได้ไง ถ้ากูวิ่งไปมันจะวิ่งตามปะวะ bank
ห้าสิบห้าสิบ
ใจ อ๋อดันได้ปะวะ <coughs> แกแกรี่มาจากไหนวะ <coughs> ขออภัยครับ แกรี่กูดันเอง อันนี้ไม่ดันอันนี้เขาเรียกเดินดันเดินเรียกว่าเดินอัดแล้วเนี่ย เข้ามาในตัวกูแล้ว
อุ้ย
มีแฟนคลับปะเนี่ย ไม่สนใจ
เซฟ
เย่มีแกรี่อยู่ใกล้ๆแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว โอ้โหหลุมอย่างนี้แฟนคลับแน่นอน
งู งูงูขาว อู้อือหือ เฮ้ยตาแดง อย่าบอกต้องไปหายาหยอดตาไม่ให้มัน
กลัวเจอแฟนคลับว่ะ โอ้โหอย่างนี้มัน
ต้องมูฟเมนต์
หลบแบบอู้เดินแบบนี้ตอนนี้มีเลือด ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ได้กินหรอกโอ้โหแม่งอยู่เต็มเลยเนี่ย เย็ด โอ้ทางใกล้ๆก็มีไม่ไม่มาวะ โอ้ ไม่คงไม่เข้าแม่งแล้ว ตัว โอ้โหนี่ไงยาหยอดตา
อ๋อใช่เหรอ อ๋อมันให้เขียนไป พัซเซิล
โอ้เราต้องมาแก้มันปริศนาอีก เนี่ยเป็นไง โอ้ง่ายๆ ปริศนาแค่เนี้ยโอ้เด็กประถมก็ทำได้
อ้าวยาหยอดตาจริงด้วยเฮ้ย
เอ้ากดผิด
จุดจุดถึงใจเลย
ยูทนี่ไง เอ๊ะตาใสบ้องเบล ไปไหนอะ แล้วมันไม่นั่นเพื่ออะไรวะ
จะลองไปตามตาม
ไข่แม่งสักทักกาลีน่าหรือสกายมาสักอย่างไอ้มาแล้ว กูลอกมาแล้วกูลอกมาแล้วกูต้องผ่านกูต้องผ่าน
เอานี่มันทางดักควายนี่หว่า
อ๋อ ด่าอย่างนี้ก็ด่ากูว่าควายสัตว์ bank อ้าบ้าแล้วเป็นไงเลือดมันไม่เสียเลือดเขาจะมีที่ฮิวไว้ทำไมก็ไม่รู้ ไม่จำไม่จำเป็นนะ ทำไมวะ The eye
เห็นบางอย่างในเอ้า
ตาแดง
อ๋อ เรดบอล
ขอบคุณ
ไปใส่เอาไปใส่งูป่าวะเรดบอล
ลองดูดิ นี่ไง
เฮ้ยใช่ด้วย
โอ้โห รูปมันน่ากลัวจัง ที อะไรทีสักอย่างนี่แหละ เข้าไปดิบอกแบบ คือจุ๊บปุ๊บ
ยังยัง มันต้องแก้ปริศนาอะไรก่อนไม่รู้จำได้
เซฟไปก่อนเพื่อความปลอดภัย ไอ้มือนี่มันน่าจะมีอะไรสักอย่างอ่ะดิ
เออ หาแหวนมาสวมไหมเปล่า อืม
ไม่น่าจะใช่
เออ <coughs> เดี๋ยวตัดคลิปก่อนเนี่ย
งูมีตาแล้ว แล้วกูจะทำอะไรต่อดีเนี่ย นี่กี่นาทีแล้ววันเนี้ย
เออ เดี๋ยวตัดคลิปก่อน
อ๋อ
เออ
เดี๋ยวขอจะแก้ปริศนาครับ เดี๋ยวก็กลับมาแก้ปริศนากันภาคสามนะครับ